สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ by chon ได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับพยากรณ์อากาศวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2563 พายุไมสักไม่เข้าไทยนะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณด้านรับลม มรสุมของภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนหนักบางแห่ง อันหนึ่งพายุระดับ 3 โซนร้อนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ 4 โซนร้อนกำลังแรงไมสักแล้วซึ่งคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปทาง คาบสมุทรเกาหลีและญี่ปุ่นพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องดังนั้นการเกิดหรือสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีน้อยหรือไม่มีเลยนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศตามรายภาคต่างๆนะครับมาดูกันเลยสำหรับภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสสำหรับภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร สำหรับภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศของวันนี้ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือติดตามทางช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon ได้เลยนะครับ จะอัปเดตสถานการณ์ฝนฟ้าพยากรณ์อากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ